เราไปติดตามกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนะคะ ที่ออกมาแถลงเรียกร้องให้รัฐบาลนั้นไม่ยอมรับอำนาจศาลโลก กรณีคำตัดสินปราสาทพระวิหาร โดยระบุว่าหากยังเพิกเฉยก็พร้อมจะออกมาเคลื่อนไหวในทันที พลตรีจำลองศรีเมืองอดีตแกนนำกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย เปิดแถลงข่าวในฐานะประธานกองทัพธรรม ยืนยันว่าไม่ขอยอมรับอำนาจศาลโลกในการพิจารณาคดีปราสาทพระวิหาร ไม่ว่าผลการตัดสินคดีจะออกมาเป็นอย่างไรก็ตาม แต่ขณะนี้เงื่อนไขสถานการณ์ยังไม่พร้อม อดีตแกนนำกลุ่มพันธมิตรจึงยังไม่จำเป็นต้องเคลื่อนไหว แต่หากรัฐบาลไม่ยอมทำตามข้อเรียกร้อง ที่ให้ประกาศไม่ยอมรับอำนาจของศาลโลก และจะต้องไม่กลับเข้าไปเป็นภาคีอนุสัญญามรดกโลก กลุ่มพันธมิตรนั้นก็พร้อมออกมาเคลื่อนไหวทันที
ขอให้ปฏิเสธอำนาจศาลยุติธรรมระหว่างประเทศและรักษาอธิปไตยของราชอาณาจักรไทย โดยยื่นข้อเรียกร้องดังกล่าวสรุป3ประการดังนี้
7 ประการ
โดยสรุป7ประการดังนี้ ประการแรก ใช้โอกาสสุดท้ายที่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ในการไต่สวนเรียกร้องให้รัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทยประกาศอย่างเป็นทางการว่าราชอาณาจักรไทยถือว่าศาลยุติธรรมระหว่างประเทศไม่มีอำนาจในการตีความคดีนี้และราชอาณาจักรไทยจะไม่รับอำนาจศาลยุติธรรมระหว่างประเทศในการตีความในคดีความนี้
อย่างไรก็ตามพลตรีจำลองระบุว่าได้ร้องขอนายสนธิลิ้มทองกุล อดีตแกนนำพันธมิตรว่าอย่าเพิ่งออกมาเคลื่อนไหวในขณะนี้เพื่อผลประโยชน์ทางยุทธวิธี แต่ก็เปิดเผยว่าหากตนออกมาเคลื่อนไหวสื่อในเครือ ASTV ก็จะสนับสนุนอย่างเต็มที่ด้วย